ปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับผม ไม่ธรรมดาครับตัวนี้อ้วนมากนะครับปลานานะครับผม สวัสดีตอนเช้านะทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมดีมวัดว่าวนะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาน้าๆนะครับมาตีไปช่อนนาน้ำท่วมนะครับอาจจะมีหมายข้างทางบ้างนะครับเดี๋ยวเราขับรถ เลาะดูไปเรื่อยๆนะครับผม เหยื่อที่ผมจะใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นกบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับขนาดเหยื่อจะอยู่ที่ 3.2 เซนนะครับน้ำหนัก 5.5 กรัมตัวเบ็ดเป็นของ BKK เบอร์ 1 นะครับผม องศาเบ็ดนี่เปิดอย่างนี้นะครับ กดแค่ตรงกลางนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเหยื่อตัวนี้นะครับมีปุ่มกันสวะนะครับผมเนี่ย มันจะมีร่องกันสวะอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มกันอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ย เพื่อจะได้แบบไม่ให้ติดสวะนะครับเวลาเราตีเข้าป่าหรือว่าตีลุยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมว่าผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับหมายปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับผม ไปลุยกันเลยครับผม สวะผิวน้ำค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน มันจะทำให้เราลากเหยื่อลำบากนะครับ ดันใส่หลายทีแล้วนะตัวนี้ ไม่กัดสักที มีอีกตัวนึงอยู่ข้างหน้าตัวไม่โตครับ โดน มาแล้วครับผมปลานาตัวแรกนะครับ ไซส์พอได้นะครับปลานานะครับผม นี่ครับ ไซส์ขีดนะครับผมเนี่ย ไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับผมประมาณ2ขีดนะครับกัดเป็นกบไฟนะครับตัวนี้สีเทานะครับ ดันอยู่หลายทีมากเลยนะครับตัวนี้แล้วกว่ามันจะกัดโดนนะครับผมก็ตีย้ำไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นมันตามกัดอยู่หลายทีแล้วนะครับ กัดแล้วก็คือผมส่งให้เลยนะครับ คิดว่ามันกัดไม่โดนนะครับตรงนี้น้ำมันน้อยนะครับผม ลองวัดดูก็ตึงนิดนึงครับผมปลาช่อนไซส์นี้นะครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกบไฟนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับใบหลิวดีดน้ำเพาะมากนะครับผมใบเล็กๆนะครับแต่เสียงนี่อย่างเล้าใจปลาเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟสุดยอดมากครับผม กัดไม่โดน กัดอยู่มุมเนี้ยเหมือนจะไซส์ดีด้วยนะ ฟังจากเสียงกัดนะ แล้วเธอก็หายไป โดน ช่อนนานะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับผมเห็นรอบแรกมันกัดอยู่มุมตลิ่งฝั่งนี้นะครับแล้วผมก็ตีย้ำไปอีกนะครับ ทีนี้มันดูดเต็มๆเลยครับตบ ผมก็ส่งให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็วัดเลยครับผมปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับผม ไม่ธรรมดาครับตัวนี้อ้วนมากนะครับปลานานะครับผม กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับตัวนี้กบไฟนะครับผมสีเหลืองนะครับลงคอไปเลยครับผม ปลาช่อนไซส์นี้นะครับ ดูดิไม่รู้มันไปกินอะไรมาพุงย้วยเลยดู ไซส์สวยเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผมกบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับผมหาซื้อได้นะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับผม ถ้าร้านไหนไม่มีก็ลองทักไปทางเพจ BPO แล้วก็โคราชาลัวดูนะครับโอเคเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟสุดยอดมากครับผม ลองตีตามคันนานี่ดูครับ มันน่ามีอีกนะทำไมมันขึ้นมา นี่ไงโดน บอกแล้ว เห็นมันขึ้นน้ำหลายตัวมาก ได้ ตัวน้อย เปิดกล้องตีไม่กี่ไม้นะครับทุกคน ไซส์ไม่โตนะครับปลาช่อนนะครับช่อนนานะครับผมตัวที่2ของนานี้นะครับ ไซส์ขีดนะครับผมเนี่ย กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับตัวนี้เป็นกบไฟนะครับสีเหลืองนะครับผมตัวเดิมนะครับ หมายก็คือนาตรงนี้นะครับมันติดกับคลองใหญ่นะครับแล้วน้ำมันล้นเข้ามานะครับผมขับรถมาแล้วมันน่ามีตัวไง ลองตีดูได้เรื่องครับผมปลาช่อนไซส์นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาฝากน้าๆไว้ด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับ กัดไม่โดน กัดอะไรของมันวะ ไอตัวที่กัดของผมก่อนหน้านี้แน่เลย ลากช้าให้ก็แล้วลากเร็วให้ก็แล้ว มันจะกัดไม่โดนอีก กัดข้างหน้าเลย เห็นช็อตกัดไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ มันกัดอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ น่าจะตัวเดิมกับที่กัดอยู่2ทีก่อนหน้านะครับ ไซส์พอกันเลยครับ น่าจะคอกเดียวกัน <laughs> ปลาช่อนนานะครับผมนี่ ไซส์ขีดนะครับ กัดเป็นกบไฟนะครับ ตัวนี้สีม่วงนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับ วัดปลาติดง่ายมากครับ ผมแนะนำเลยเหยื่อตัวนี้ใบหลิวเล็กๆนะครับ แต่ ดังแบบโคตรเร้าใจอ่ะ ปลาช่อนมันชอบครับผมเสียงแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวย้ำดูอีกครับ เพื่อมันจะคนละตัวกันนะครับ แหมได้ลูกปลา มีแต่ปลาไซส์นี้มั้งเนี่ยนาเนี้ยเนี่ย ตัวใหญ่ก็น่าจะมีตัวเดียวอ่ะ โดนอีกแล้ว ซ้ำเก่า ลืมมาคลิปไปตัวหนึ่ง โดนอีกแล้วนะครับทุกคนไซส์เท่ากันเลยครับคอกเดียวกันจริงๆครับผม ปลาช่อนนานะครับยืนย้ำอยู่ออกมากัดอีกนะครับ ไซส์พอกันเลยครับเนี่ยไซส์ขีดนะครับผม กัดเป็นกบไฟนะครับตัวเดิมนะครับสีม่วงนะครับเป็นเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับเหยื่อของน้านัทนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ฝากน้าๆไปด้วยนะครับวัดปลาติดค่อนข้างง่ายเลยครับตัวเล็กตัวน้อยนี่โดนหมดครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับผมปลาช่อนนาไซส์นี้ สุดยอดมากครับผม กัดแล้วกระโดด เห็นไหมเนี่ย โอ้โห น่าจะไม่เห็นนะทุกคน มันกัดแล้วมันโดดนะครับตัวนี้ กัดใหญ่ด้วยนะ ตายไหม โดนจนได้นะครับทุกคน ย้ำไปย้ำมาออกมากัดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็คือรอบแรกมันมีตัวกัดไปแล้วนะครับ แล้วมันก็กระโดด ผมส่งแล้วมันกระโดดเลย น่าจะไซส์นี้แหละ ตัวนี้ไม่รอดครับผม ไซส์ขีดนะครับ ปลานานะครับผม ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันครับ กัดเป็นกบไฟนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับผม ทะลุอย่างนี้ไม่มีหลุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับ สภาพใหม่ก็คือเป็นนาน้ำท่วมนะครับ โอเค เดี๋ยวตามกันต่อกบไฟสุดยอดมากครับผม ปักหมุดปักหมุด กัดข้างหน้าเลย โอ้โห กัดข้างหน้าเลยนะครับตัวไม่โตนะครับผม ปลาช่อนนานะครับ ย้ำอยู่หลายไม้เหมือนกันครับ ดูไซส์ครับผม ตัวเท่าเหยื่อครับทุกคน กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับกัดเป็นกบไฟนะครับผมตัวนี้สีม่วงนะครับ ก็คือมันตามมากัดใกล้ๆเลยนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าตัวใหญ่ด้วยมันกัดแบบเหมือนตัวใหญ่อะพอวัดขึ้นมากระเด็นครับผมปลาช่อนไซส์นี้ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กบไฟนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับผม สุดยอดมากครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะพอแค่นี้ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคครับผมก็พอได้มันนะครับผม ปลานานะครับไซส์ไม่ค่อยโตนะครับแต่ได้วัดบ่อยก็ถือว่าโอเคครับผม เหยื่อที่ผมใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น เอาพันไงเนี่ยกบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับเป็นเหยื่อของนนัทโคราชานะครับผมขนาดจะอยู่ที่ 3.2 เซนนะครับน้ำหนัก 5.5 กรัมตัวเบ็ดเป็นของ BKK เบอร์ 1 นะครับ องศาเบ็ดเปิดอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย และอีกอย่างนึงก็คือมีปุ่มกันสวะนะครับเหยื่อตัวนี้ จะมีปุ่มแล้วก็มีร่องสำหรับเก็บตัวเบ็ดนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากนาๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับคลิปหน้าผมจะไปตกปลาอะไรแล้วไปตกที่ไหนนะครับก็ฝากนาๆนะครับติดตามและรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม